วันนี้เราเข้ามาอยู่กันในแบบรถบ้านเรากับผม CoNela นะครับ ไม่ได้เล่นแมปนี้มานานเลยนะครับผมตั้งแต่ช่วงอู้ก่อนสงกรานต์นานเลยนะครับผม ซึ่งผมเห็นแมปนี้เนี่ยขึ้นปกคลิปเป็นรูปสงกรานต์นะครับผม ซึ่งตอนนี้มันเลยสงกรานต์มาแล้ว ผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับ ผมก็เลยจะแวะเข้ามาดูสักหน่อยว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวกับสงกรานต์บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ที่ผมเข้ามาแล้วเห็นได้อย่างแบบว่าอย่างแรกเลยนั่นก็คือปืนฉีดน้ำนี่คือปืนฉีดน้ำนะครับ แล้วมันฉีดยังไง อ๋อ ก็คือคลิกเมาส์แล้วมันก็จะฉีดออกไปแบบนี้เลย ดูดูเห็นไหม นี่ครับผมมันจะฉีดออกไปอย่างนี้เลยมันยิงคนได้ไหม ปิ้ว เอ้ย เรามาเล่นน้ำกันเถอะ ปิ้ว <laughs> เล่นเป็นเด็กเลย ปิ้ว เนี่ยครับ ไม่ว่าเราจะหันหน้า หันหน้ามาฝั่งนี้ แต่เราก็สามารถยิงกลับหลังได้ ปิ้ว <laughs> แล้วใครมันประกอบผมนี้ถามจริง โอเค เดี๋ยวเราไปดูรถหน่อย เผื่อจะมีรถที่แบบว่าทำเกี่ยวกับสงกรานต์หรือเปล่า นี่ไง มีอยู่คันหนึ่ง ถ้า ถ้า ถ้าเป็นรถใหม่เนี่ย ไม่น่าจะมีรถใหม่ที่เพิ่มมาครับ มีแค่คันเดียวครับ มันก็คือคันนี้ครับ นี่ กระบะซิ่งที่มีถังน้ำอยู่ด้านหลังคอกซิ่ง เฮ้ย เอาอีกแล้ว ออกมา เอาเฮ้ย ไปไหนวะ เอา <laughs> หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะใครก็ไม่รู้ครับ ขโมยรถผมไป โอเค ผมอยากรู้ว่ามันสามารถสาดน้ำได้ไหม ก่อนอื่นเลยลองขับดูก่อน นี่ ไป มีแบบว่าจุดเล่นน้ำหรือเปล่า ต้องขับรถไปดูเผื่ออาจจะมีจุดเล่นน้ำอะไรแบบนี้ที่อยู่ข้างนอกนะครับ ไปเลย เออ รถมันซิ่งรถมันแรง ขอแซงน้องได้ไหม เสียงรถไข่ดังมากเลย โอ้โห เสียงกระบะซิ่ง เออไม่ใช่ เสียงรถกระบะสนาม เออ ถูกแล้ว มา เราขอไปดูฝั่งนี้สักหน่อยนึง เผื่อจะมีอะไรที่ผมอาจจะไม่เคยเห็น แต่มันไม่มีอะไรเลยครับ ดูครับ ขับรถมาครับ ดูตรงนี้ ก็คือแบบไม่มีอะไรจริงๆเลยนะครับ จุดเล่นนงเล่นน้ำไม่มีนะฮะ แล้วผมจะสาดน้ำใส่ใครวะเนี่ย นี่สาดใส่คนนี้ก็ได้ครับ เห็นยืนอยู่คนเดียวฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาสาดน้ำกันเถอะ อุ้ย มันสามารถนั่งข้างหลังได้ เดี๋ยว เมื่อกี้มันนั่งตรงไหน นี่ไง สามารถนั่งได้หลายที่เลยครับ ตรงนี้ สามารถตักน้ำได้ไหม โอ้โห น้ำเล่นไม่ได้ครับ เป็นแค่โมเดลครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าน้ำจะสามารถแบบทำอะไรได้ นี่สามารถแบบยืนท้ายกระบะก็ได้ โอ้โห ใครแก่ฟางมาแล้ว เอา ชนเข้ากับต้นไม้แล้ว น้ำไม่สามารถเล่นได้ โอ้โห น่าเสียดาย เอาปืนฉีดน้ำไปฉีดหน่อย ปิ้ว ปิ้ว นี่ครับ มีแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผม กับกิจกรรมที่เกี่ยวกับสงกรานต์ แต่รถแรงนะ เดี๋ยวผมขอแบบว่าดูรีวิวรถสักหน่อยแล้วกัน เอาปืนออกไปก่อน รถคันนี้ครับ สามารถเปิดฝากระโปรงได้ โอ้โห เครื่องยนต์ซิ่งครับ จะว่าไปก็คิดถึงบรรยากาศแบบรถบ้านเรา แต่ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้ว แต่ก็ยัง ยังมีคนเล่นเยอะอยู่นะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเล่นเลยครับ ยังมีคนเล่นเยอะอยู่ ท้ายสามารถปิดได้ไหม ท้ายรถก็คือแบบเป็นแบบนี้เลยแบบเปิดเลย ไม่สามารถปิดได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ลองความแรงสักหน่อย มันเป็น มันเป็น เอส พี เอส มันคืออะไร ไม่สามารถเปลี่ยนได้ มันไม่ใช่กิโลเมตรนะครับ หน่วยวัดความเร็ว หรือว่ามันเป็นกิโลเมตรหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ โอ้โห สายหมอบมาหมอบอะไรอยู่ในคลองในวัยรุ่น <laughs> มันต้องวัดกันสักหน่อยละมา เอาวะ ยังไง แสง เออ เป็นยังไง โอ้ร้อยยี่สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมจะแบบว่า ขอขับรถคันอื่นที่ผมไม่เคยขับละกัน มีรถคันไหนบ้างที่ผมไม่เคยขับ เฮ้ย คันนี้ เดี๋ยว ดูในภาพนี่เหมือนมันจะเป็นคอกหรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตาผมฝาด แต่รถเท่ดีนะครับผมคันนี้ อิซูซู โอ้ อ๋อ คันนี้ผมจำได้แล้ว ฝากระโปรงใส ฝากระโปรงใสครับ ปิดไปครับ ปิดฝาโปรงไปก่อน เพราะว่าผมจะขับ นี่ โอ้โห เสียงปิดดังแค่ แต่รถไม่มีพวงมาลัยนะ ดูดิ รถบ้าไม่มีพวงมาลัยมันจะขับได้ไหมนี่ นี่ขับได้เฉยเป็นไง ตึงปะล่ะ แล้วประเด็นคือมันแรงด้วย อุ้ย ใครอ่ะ โอ้โห นึกว่าคนมายืนเล่นน้ำสงกรานต์ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับ เบรกอีกนะครับผม ไม่มีอะไรละครับ แค่นี้แหละนะฮะ ไม่มีรถอะไรเลยที่แบบว่าจะเซอร์ไพรส์ผมได้นะครับ เอ้ย มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์สงกรานต์มีไหม มอเตอร์ไซค์เล่นน้ำสงกรานต์ ไม่มีนะครับผม ไม่มีเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คันนี้มันคันเดียวกันหรือเปล่า อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้ว ผมหลงหลงลืมลืมนิดนึง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระบะแดกนะครับ แต่แมปนี้เล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าแมปมันไม่ใช่ทางยาวครับ มีทางเดียวนั่นก็คือ นั่นก็คือเราต้องขับไปที่ แมปบ้านนอกบ้านเรา เดี๋ยวผมจะพาไปดูแมปบ้านนอกบ้านเราครับ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแมปบ้านนอกบ้านเรามันจะเป็นแมปที่ใหม่กว่าแมปรถบ้านเรา ไป เดี๋ยวเราขับรถไปดู โอ้โห แรงนะ ถ้ามันเล่นไปสามารถแบบทะลุอย่างนี้ไปได้เลย ปุ๊บ อ้าว เฮ้ย มันไม่ทะลุว่ะ ผมก็นึกว่ามันจะทะลุได้ไง ไม่ใช่ครับ เอ้า ไม่วาร์ป อ่า เป็นไง เป็นการเปลี่ยนแมปในแมปนะครับผม นี่มาแล้วครับผม บ้านนอกบ้านเรานะครับ แมปนี้แบบที่เราเนี่ย เล่นกันเป็นประจำ โอ้ย ตรงนี้มีคนมาขับรถแบบเล่นเยอะมากเลยครับผม ทุกคนดูเห็นไหม เขาแบบว่ากำลังเล่นรถสไลด์กันอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดูสักหน่อยนะครับผม แต่แมปนี้ไม่รองรับตัวละครนะครับ นี่ครับ ตัวละครก็ยังแบบว่าเป็น เขาเรียก อันนี้เขาเรียกว่า อาร์ อะไรนะ อาร์ หก เปล่า จำไม่ได้แฮะ แต่ตรงนี้คนเยอะเลย คนเยอะมากเลยอ่ะเฮ้ย เนี่ยวัยรุ่นทำอะไรกันเนี่ย กำลังพากันแบบว่าจะเอากระบะขึ้นรถสไลด์ เอารถสไลด์คันนี้เอาสไลด์ลงแล้วก็ขับ จังไหนอะไรนั่น ไอ้แล้วแบบนี้นี่มีรถสงกรานต์หรือเปล่าเนี่ยผมลองดูซิ เฮ้ยแบบนี้ก็มีรถสงกรานต์ นี่ไง เออไปเดี๋ยวเราเอารถสงกรานต์นี่ไปแบบว่า ทดสอบความแรงกันหน่อยครับ คือแบบเมื่อกี้มันวิ่งได้ไม่แรงพอไง เอ้ย เนี่ยถ้าขับเล่นสงกรานต์เร็วขนาดนี้ก็คือไม่ต้องสาดน้ำกันแล้วครับ จะวิ่งเร็วขนาดนี้ มีไฟไหม ไม่มีไฟแฮะ โอ้ร้อยหกสิบไม่ถึงนะครับร้อยห้าสิบครับรถคันนี้ ยิงยาวกันไปครับ ประตูแม่ โอ้ นี่ครับไม่รู้ผมจะไปสาดน้ำใส่ใครนะเพราะว่าไม่มีใครให้สาดน้ำใส่นะครับ <laughs> โอ้โคตรแย่เลยไม่มีคนได้สาดน้ำใส่เลย นี่อุ้ยอุ้ยมีการเข้าเกียร์ด้วยว่ะอย่างตึง แต่บรรยากาศดีนะจะว่าไป มีต้นมงต้นไม้มีเถียงนงเถียงนาแต่พูดถึงว่าแบบบรรยากาศแบบเนี้ยมันมันก็ดีนะแต่คือมันโล่งไปแต่ถ้าแบบมีบ้านตั้งอยู่ริมถนนมันมันน่าจะเฟี้ยวกว่านี้แบบมีโมเดลบ้านตั้งอยู่อะไรแบบนี้ ไหนมีรถคันไหนที่แบบว่า เราอาจจะยังไม่เคยเล่นหรือเปล่า อุ้ยข้อคันนี้ โอ้โห ทำไมล้อลอย ข้อพวกนี้อย่าว่าไม่แรงนะครับแรงนะครับเนี่ยข้อแบบเนี้ย โอเคปิดไปก่อน เดี๋ยวผมจะเอ่อขอดูคันที่ มันก็เล่นมาหมดแล้วอะอะ เราไหนๆก็ไม่มีรถจะเล่นขอรถสไลด์เออไม่ใช่รถรถเกี่ยวข้าวซิ่ง <laughs> รถสไลด์อะไรรถเกี่ยวข้าวไป โอ้โหรถเกี่ยวข้าวถ้าจะแรงขนาดนี้เนี่ยบอกเลยว่าเกี่ยวข้าววันหนึ่งนี่เสร็จหมดฮะ แบบสิบยี่สิบสามสิบไร่เป็นร้อยไร่ก็ยังเสร็จนะครับบอกเลย นี่ครับวิ่งเกี่ยวอย่างนี้เลยอะ สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> บู จูจูจู ตะตะแต่ตะตะแต่ตะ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 แต่ไหนใส่สามช่าเองนะครับเพราะว่าไม่มีสามช่า โอ้โหดิฟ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 นิดนึง แม่ เอาหน่อยเอาหน่อยมันไม่มีรถจะขับเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปแวะเข้าเซเว่นกันสักหน่อยละกัน ขับรถเกี่ยวข้าวไปแวะเข้าเซเว่นนะครับผมแปลกๆนะ <laughs> แปลกๆนะ เซเว่นเข้าได้ไหม อุ้ยเข้าได้นะเออเข้าได้นะ ทางไป ทางเข้าไปที่เอ่อทางเข้าไปยังที่ส่งของ อ๋อจุดส่งของนี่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 คือจุดส่งของผมลืมไปว่าแบบนี้เนี่ยมันสามารถส่งสินค้าได้นะครับ เอา ถ้าไม่ใช่ประตูก็ทะลุไปได้นี่หว่าไอ้ผมก็ นึกว่ามันทะลุได้หมดเลย จริงๆไม่ใช่นะครับ เอาละทุกคน ต่อไปไม่รู้ว่าจะขับรถอะไรดีครับ เนี่ยผมไม่รู้ว่าแบบ จะขับรถอะไรดี ไม่มีรถที่แบบ มันตื่นเต้นหรอทุกคน โอ้โห รถคันนี้เหมือนว่าโมเดลก็จะยังแบบไม่เสร็จนะ โมเดลมันบั๊กนะ จริงๆแบบรถคันนี้ที่ทำเข้ามาตอนแรกนี่ก็คือแบบเสร็จสมเสร็จสมบูรณ์เลย แต่คือดูสภาพตอนนี้ ก็คือแบบ เหมือนโดนถอดลักไปขายนะครับ เอาแต่ล่าสุดเหมือนว่า แมปจะค้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้ย ก็มีประมาณนี้นะครับผมทุกคนนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับผม ใครชอบฝากกดไลค์ผมหน่อยละกันนะครับผมสำหรับรถบ้านเราครับ เข้ามาเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เข้ามาเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้แค่นี้พอแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันใหม่นะครับผมอ่ะสวัสดีครับ